เพื่อนๆมีปัญหาอีกแล้วดู นี่ Sirin หมุนไป สามพัน วัตต์แล้วนะคะ แม็กซิมัม สามพัน วัตต์แล้ว เหมือนมันไม่ร้อน น้ำมันไม่ร้อนดี อมน้ำมันหมดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายแล้ว หายนะบังเกิด ทำไมเตาไม่ร้อนเลยอะ ดูดิ ผักทอดอมน้ำมันน่ะ ไม่กรอบเลยอะสององศา จะแปดโมงแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ดูแดด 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 สวัสดีค่ะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเห็น Sirin เอาหม้อทอดไฟฟ้าตัวเล็กตัวนี้ออกมาใช้ ไม่ใช่ว่าอยากจะประหยัดน้ำมันอะไรหรอก แต่ Sirin เอามาทดลองใช้ดูก่อน เพราะว่าวันนี้ Sirin จะเอามาใช้คู่กับเตาไฟฟ้า พอมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าสองตัวที่มีวัตต์สูงๆอ่ะ Sirin เลยอยากจะรู้ว่าถ้าใช้คู่กันแล้วอ่ะ มันจะมีปัญหาอะไรไหม สายไฟที่ต่อไฟเข้าร้าน Sirin รับไฟได้ สามพันห้าร้อย วัตต์ แต่ไอ้เจ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าสองตัวเนี่ยรวมกัน ห้าพันห้าร้อย วัตต์ โอ้ย <laughs> ลุ้นอีกแล้ว และนี่ค่ะ เตาไฟฟ้าที่พูดถึงนะคะ เฮ้ย สวย งาม หรู ดูดี ที่ Sirin ตัดสินใจซื้อเตาไฟฟ้าอันเนี้ย เพราะ Sirin เบื่อลมที่นี่มาก Sirin ขายของทอด เวลามีลม ไฟในเตามันจะไม่เสถียร ทำให้ของทอดของเราอะอมน้ำมัน Sirin ต้องมานั่งคอยกังวลของทอดตัวเองอยู่ตลอดเวลา เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มา แล้ววันเนี้ยมันเป็นวันเลือกตั้ง ลูกค้าก็จะต้องเยอะกว่าปกติ โอ้ยไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่จะเอามาทดลองใช้วันนี้วันแรก จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆไปช่วย Sirin ลุ้นกันนะ เอาละเพื่อนๆ ชักจะไม่ค่อยดีละ หม้อทอดเปิดพร้อมกัน แต่เตาไฟฟ้าไม่ร้อน ร้อนเหมือนกันนะแต่ร้อนน้อยมาก อะไรวะเนี่ย น้ำมันไม่ค่อยร้อนดีเลยอะ ดูดิ เอาผักลงไปแล้วไม่ฟู่ไม่ซู่ซ่าเหมือนเดิม ตอนนี้เอาปอเปี๊ยะลงรอบสองละ หม้อที่สอง ส่วนหม้อผัก เพื่อนๆดูดิ โหย ยังไม่กรอบเลยอะ ยังอมน้ำมันอยู่เลย อะไรกันเนี่ย เครื่องมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเกิดผิดพลาดทางเทคนิค หรืออะไรเนี่ย โอ้โห บีบหัวใจ วันนี้ Sirin ขนของมาสามกล่องเต็มๆเอามาทอด ป่านนี้แล้วยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายแล้ว หายนะบังเกิด ทำไมเตาไม่ร้อนเลยอะ ดูดิ ผักทอดอมน้ำมันน่ะ ไม่กรอบเลยอะ เอาไงดีวะเนี่ย วันนี้ลูกค้าต้องเยอะด้วยอะ เพราะวันนี้เลือกตั้ง โอ๊ย เอาไงดีทุกคน ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เพื่อนๆมีปัญหาอีกแล้วดู นี่ Sirin หมุนไป สามพัน วัตต์แล้วนะคะ แม็กซิมัม สามพัน วัตต์แล้ว เหมือนมันไม่ร้อน น้ำมันไม่ร้อนดี อมน้ำมันหมดเลย เดี๋ยว Sirin ต้องเอาผักเนี่ยลงไปทอดใน ในหม้อไฟฟ้า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร สามพัน วัตต์แล้ว น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเลยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าเกิดการดึงไฟหรืออะไรกันหรือเปล่า อมน้ำมันต้องเอามาทอดในหม้อเล็กนี่แทน อืม กรอบขึ้นมาละ แทนที่จะเร็วนี่ช้ากว่าเก่าอีกนะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรทดลองวันแรก เดี๋ยว Sirin รีบทอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ปัญหากันว่าเกิดจากอะไรอมน้ำมันหนักมาก คือเหมือนมันไม่ร้อนเต็มที่อ่ะ เหมือนมันไม่ร้อนเต็มที่เลย อันนี้ก็หม้อน้อยนิดเดียว โอ้ กรอบละอันนี้
Super, merci beaucoup.
Merci,
Au revoir, vous aussi.
au revoir.
Bonjour.
Bonjour.
Je vais vous prendre, s'il vous plaît.
Oui, attendez.
Oui, bien sûr. Bah, ça tombe bien.
Voilà, c'est bon.
Je vais vous prendre, s'il vous plaît, quatre brochettes de poulet.
Oui.
Je vais vous prendre euh, quatre samosas bœuf. Je vais vous prendre quatre légumes et quatre bœufs, s'il vous plaît. Du riz cantonais, vous en avez encore?
Oui. Vous voulez combien?
Je vais prendre une boîte
D'accord.
et puis je vais vous prendre deux bols de tempura, s'il vous plaît.
D'accord. Deux bols tempura.
Oui, s'il vous plaît.
Ce sera tout, merci.
Quarante et un soixante, s'il vous plaît.
Hop là.
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
Hop là. S'il vous plaît.
Merci. Quarante et un soixante quarante-deux สี่สี่สี่ห้า
Merci beaucoup. Bonne journée, bon dimanche.
Merci à vous de même.
Au revoir.
Au revoir. มาโอ้ยจะจะสิบโมงแล้ว
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
รู้แล้วเพื่อนๆ รู้แล้วเพื่อนๆ ปัญหาเกิดจากอะไร โอ้ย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 ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว กรอบแล้วกรอบแล้วกรอบแล้ว โอเคโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจคอไม่ดีเลยกู เอาเอาเอาเดี๋ยวทำงานต่อเร็วๆ เดี๋ยวลูกค้ามาเสียเวลาไปตั้งนาน ลูกค้าเมามากเลยเมื่อกี้โหเมาแบบเมาเดินเซเลยอะ กินเหล้ามาหึงเดินเซเหมือนกับว่ากินมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่ได้นอนขับรถกลับบ้านอะ โอ้ยอันตรายอันตรายมาก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามาเดี๋ยวถามเขาว่าเป็นไงบ้าง ถ้าเขามาก็แสดงว่า ยังไม่เป็นอะไร ถ้าเขาไม่มาแสดงว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ